ว่ารักแต่ว่าครอง ร้องไห้เพราะใจต้องการ ได้รักมาครองให้ยั่งยืนนานจึงไว้คนใจ
พิตตี้สาวสวยช่วยกันหน่อยนะ
เงียบเหงาแสงดาวบายเพียงได้ยินเสียงในหัวใจเรา
สวัสดีทีมงานตากล้องนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้ เราจะนำพาบรรยากาศตรงนี้ เข้าสู่ สายตาประชาชนทั่วประเทศไทยฮะ นี่คืองานสร้างนะครับ
ยามเธอทนไม่ได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเนี่ยให้การนะครับสักการะอยู่นะครับนี่คือ งานสร้างนะครับหลวงพ่อทบองค์ที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ
หน้างดงามงดงามเมื่อยามเป็นสาวตายาม
แล้วก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับไปยังห้างร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้างร้านบ้านทอง รวมไปถึงร้านอาหารน้องกีตาร์ ผลิตภัณฑ์นะครับซีเคมอไทยแลนด์นะครับ รวมไปถึงนะครับขอบคุณด้วยนะครับทีมงานวัด ทีมงานของเสียวัดนะฮะ หรือว่าทีมงานตะวันกรุ๊ปนะครับรับจัดงานต่างๆรวมเป็นสวนสนุกอะไรต่างๆสุดยอดเลยนะฮะ Yeah! ชึกเลย
คืนเงียบเหงาแสงดาวบายเวียงได้ยินเสียงในหัวใจเราร้องเห็นน้ำตาห้อยท่ากลางน้องเธอสุดเจ้า บาง เหมือนดังใจฉันที่มันต้อง เรามันแหลกยามจนเธอทนไม่ได้
สำหรับวันนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงน้ำเปล่าเย็นๆนึกถึงเบียร์เย็นๆในกระป๋องและขวดฝั่งขวามือฮะ
น่างดงาม
วันนี้
เมื่อยามเป็นสาว
เดินทางมาดุนกันเลยนะครับขอให้เป็นเบียร์เย็นๆกับแก้มดีๆฝั่งขวามือเรามีฮะ ขอบคุณไปยังคุณป้าด้วยกันนะครับในหลักของกระแสไฟวันนี้ขอบคุณมากๆฮะ เอาทีมงานเตี้ยดีออเตอร์ซาวอยู่ไหนชูไม้ชูมือได้เลย แล้วก็ทีมงานขุนวางอยู่ตรงไหนเอ่ย ชูไม้ชูมือเจ้าของร้านอยู่ไหน ชู ชู
เออ วัน
เซเวอร์เซเวอร์ ชุบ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  เยอะ ทักทายสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจร่วมทำบุญแล้วกันแล้วก็ อย่าลืมฮะ มารับความบันเทิงนะครับ กับวันนี้มอเตอร์โชว์นะครับ ทีมงานพริตตี้สาวสวยถึง4ท่านเลยทีเดียวนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันครับกับทีมงานคนรักเครื่องเสียงฮะในส่วนของ ชนแดนหรือว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ใครนะครับทีมงานมาร่วมด้วยช่วยกันนะ ชุบชุบชุบช่วย วัยรุ่นวัยรุ่นพริตตี้โชว์ท่าแล้ว วัยรุ่นยังไม่โชว์ท่ายากเลย เอาเพื่อนพี่ครับอยากสนุกมาก ด้วยกัน ทีมงานป๋านายข้าวเกรียบชาละวันไหวหรือเปล่า ไปไหนฮะ เชื่อ อ๋อยังอยู่ ช่วยกันเลย เยอะ เฮ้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  บอกกันมาเรื่อยๆฮะ ชู เรามามโนภาพหน่อย <laughs> มโนมโนกันซะเลย เชื่อ พิตตี้ตำรวจ
พี่อยากจะมองตา
เฮ้เฮ้เฮ้
ก็ไม่มองพี่อยากจะมองเธอ ก็ไม่มองแต่งตัวอะไรมา เธอไม่มองเลยได้แต่มองเลย
เย้
สิเธอคิดก็คิดก็เปิดฉันกลัวเธอจึงไปเลยเธอไปมาก็มาตลอดควบคุมตัวเองได้ไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่ข้างในก็จ้องจะถอดถอดถอดชัว
ชัว
เกี่ยวหัวใจวาย ดีเจ อย่ามันนมอย่ามันนมฉันมันเอาไว้เลยอย่ามันนมอย่ามัน
คนไหนไม่มีคนไหนไม่มี
มันนม
<laughs> อ๋อไม่มีใช่ไหม
ฉันมันเอาไว้เลยมันนมแต่ฉันโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ
เชื่อ ชึบชึบ
มีอารมณ์จะเกิน
สำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับไปยังทีมงานตากล้องคุณภาพทีเดียวนะครับเดินทางมาบันทึกภาพ
ใจเย็นๆ
สำหรับวันนี้ด้วยกันนะครับ
แรงไป
สวัสดีด้วยกันนะครับทีมงานตากล้องเนี่ย
ใจทำกันเกินไป
เดี๋ยวจะว่าดีเจโกหกฮะเดินทางมาถ่ายทำวันนี้เลยเนี่ย
ฉันกลัวเธอฉันไปเลยเธอมาก็มาตลอดคุมตัวเองได้ไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่ข้างในเธอจ้องจะถอดถอดถอด
ชู
ถอด ทิ้งหัวใจ นมอย่ามันนอนห้องน้ำเอาไว้เลยอย่ามันนมอย่ามันนอนเก็บอาการมันเลยอย่ามันนมอย่ามันนอนห้องน้ำเอาไว้เลยอย่ามันนอนอย่าจะโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ
สาวสวยจ๋า สู้กล้องหน่อยสู้กล้องหน่อย
โย
อยากจะเด่นตรงไหนอยากจะดูมีสันตรงไหนครับยกย้ายไปเลยจ้ะ